คาริตวานาเมตังสเมตาพาทานตังอาวิคิตาจิตตปริตังพนานตุสักเคกามจะรุเปกิริสิขระตเต ยันตะลิเควิมานีทิเประเทจะขาเมตรุวนกคหะเนเควหวทุมหิเคตเตภูมิมาจานตุเทวาชละทละวิสะเม ยาะคันทพนาคาเตทันตาสันต uh ิเกย่างมมนิวรวะจจนางสาธโวเมสุนันตตธรรมะสวรณกาโลอายมพัททนตาน ธรรมาสวนกาโลหะอยามพาทานตาธรรมาสวนกาอาโลอายามปาทานตานะโมตัสสะภะคะวะโต Bye. Uh... ส สัรนังคันชามิตุติยามีพุทธังสัรนังคันชามิตุติยามมีธรรมังสัรนังคันชาม ตติยามปสาขังสารนังขาจามิตติยามปิผู้ธรรสารนังขาจามิตติยามปิธรรมังสรนังข้าจามิตติยามปสังขังสารนังข้าจามิ Jangan kumamuhamalah Bahagatku samang wapun Tuh sukatu wimu Tuh marah sapa Sawinimu jayang Tuh papir sikir Manjana tang minayang Kuatang warah Asana mamilo asana tanjawi na yajana jata te jasate chayaseti ho tu sabanta rayajawi

ชิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุสัตตัมเสนาสุขตานุโคโยโล สปานปัวปักิเลสเชตาสันตัวสยามสันติทิโยจะโกรจะสวะธรรมธรรมมังพิฏฐังกโรุติสัมขังวรันตันศิรษะนามมิพูทานุ วัฏสงสัมมศิระทิทิงตันเตจัสเตเจยสีติโหตุสาบันตรายาจวินาสเม ອໍເທອັດຕະເວສັນຈະຊວາດສັນຈະສະຫັດສະເກປັນຈະສະຕະສະຫັດສານິນນໍາມິສິລະສາອະຫັນເທສັງທາມວັນຈະສັພັຈະອດນໍມິນມສນພວສາສ अपताव अनेका अंताराया पिविनसान se satam puja panca panja samjatuwe sati sahasa ke atas atas atasahasani nama miserasa hamte samtamam nama miham nama साभे उपाधवे अनेका अन्तराय विभिन्न सन्तु असे सतोषम्पुते नवतरसदे आतजाताय ससहा kevesati satasahasani nama miserasa ham tesam taman jasam tanja adaren nama miham nama aneka antarayya pivena อะระหโตนะโมอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุทัมมธรรมัสสะสวากาตะเสว तेति नो नमो ॐ मा तया रा सरतना तया ससाधु का नमो ॐ म का देता सता सवाधो तया सपि नमो कारा पावे नविका पमो तारानु भावे

อหูเทวามนุสสาจมาคลานิอาจินตยุนภาคังขมาโสดทานังปรุอิมังคลโมตมังอเสวันาจะพาลานังปัิตานันจะเสวันาปูชาจะปูชนียานังเอตมะคัลโม mapatirulpati sawwaso cap Jakarta pun nyata atas sama panitijahit e, taman kalau mu utamaman Pak usaha cancas Panjawinayocas Suik gitu sufaita Jaya wajahit taman kalau mu utamaang mata pantanang buat tataran sa sangngkau anak pula jakamanai taman kalau mu tamanhanan cataamacarya dayakanan jaangngkau anak wacani kamman die taman kalau mu อารติวิรติปาปามาชะปานาจัสันยมอัปปมาโทจธทรมเมสุเอตัมมังคลโมวตัมมังคารหัวจนิวโตจะสัน jati jata nyata ta le nata masa wanang eta man palamu tamanganti jaswa มัสสากาชาเอตัมมังคะลโมตัมมังตะปัวจะพระมมจริยันจาริยสัจจานตาสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคะลโมตัมมังปัวทาสโลตธรรม एताङ्गासनकाम्पति अशोकाङ्गिरचाङ्घे माङ्गेता माङ्गलमो तमाङ्गेतादिशानि कथवान सा पाथमपराजिता सा पाथोति का चान्ति तान् देशा माङ्गलमोतमा ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสัเกสุวายางรัตนังปณิตังนันโอสมังอจิตตธรรคเตนะอิทรรมปิปุตเถรตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะตา ธสักยมุนีสมาหิตตวนาเตนะธรรมเมนะสมาติกินติธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเหตเตนสัจเจนะสุวัติโหตุยมพุทธเสตุปริวันนายสุจิงสมาติมานันตาริกานยามาหุสมาตินาเตนะสมาวน म् पिधां मे रतनां प्रणेता ये तेन सचेन सुवाजि ओये पोफला जातारि นิยุคานิโหติเตตากินายาสุขตาสสาวตาเอเตสุทินนานิมหาภลานิธรรมปิสังเกรตนามปิเตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุต์ตามอันสาทานเห็นนิกามิโนโคตมัสสนามที เดปัติปัตตาอมตะวิกหยฮาลาตามุตานิปุติงปุณชมานาอิทัมพิสังเครตานัปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอสุขินังภูรานังนาวานาทิสัมภวังวิระ สัจจตายติเกภาวสมิงเตคีนะปีชาอวิรุณหิจันทานิพันธิติรายทายังปฏิปุจิธรรมปิสังเคระตนังปณิตาเงเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ

nanukito nacodham samajregim jiyena winyu pare upavatayun sukino wa ke mino hontusap besata pavantu sukita ye ge jipanapu tatita sava thavara mahanta i